สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทางช่องเพจอาจารย์รันพนมไพรพารวยอีกช่องทางนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับ สายด่วนฝั่งโขงนะครับ ให้มา4วันเข้า3วันนะครับ เข้า3วันติดก็ เว้นอยู่วันหนึ่งวันนี้วันที่5นะครับ ก็ขอให้วันที่5นี้เข้า ตรงๆนะครับ สายด่วนฝั่งโขงครับ อันนี้ตรงกับวันที่29ตุลาคม68นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆนะที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกอย่าง เราให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น29ตุลาคม68สายด่วนฝั่งโขงมาดูกันครับว่าจะเป็นตัวไหนครับ29ตุลาคม68นะครับ สายด่วนฝั่งโขง9162นะครับ9162นะครับ แล้วก็162 91แล้วก็62นะครับ เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สายด่วนฝั่งโขงนะครับ29ตุลาคม68 9162 162 91แล้วก็62นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เลย ถ้าไม่ชอบ91กับ62ท่านชอบ91 96 92ก็แล้วแต่นะครับหรือท่านชอบ16 12ก็แล้วแต่นะครับ นี่เป็นชุด9162นะครับ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางทั้งนั้น ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอทุกท่านร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ สำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ฝากชุดสายด่วนฝั่งโขงไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ